ก็ขอสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับนะครับผมเข้าสู่channel LSMBET369 กันด้วยนะครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเข้าเล่นเกมรูเล็ตนะครับผมสล็อตรูเล็ตนะแต่ว่าเป็นของค่าย Evoplay นะครับผมอันนี้ผมมาชี้ทางให้คนได้เห็นกันนะว่าเผื่อใครกำลังหาเกมรูเล็ตเล่นนะครับผมแบบสล็อตรูเล็ตนะอยากลองหมุนสักหน่อยนะครับผมแนะนำนะมันจะมีค่าย Evoplay อยู่อีกค่ายนึงนะครับผมที่มีเกมให้เลือกเล่นมากมายนะครับโอเคเดี๋ยวขอเติมเงินก่อนนะจากนั้นมาที่ตรงนี้นะครับผมเห็นไหม โอเคเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ หลังจากเรามาเทเบิลเกมนะเนี่ยมันจะมีเกมไพ่เกมอะไรให้เราเลือกเล่นมากมายนะครับผมหูแถมมีรูเล็ตให้เลือก3แบบเนี่ยอยากเล่นแบบไหนนี่แล้วแต่คนเลยนะครับ โอเคมาผมเอาเกมนี้ก่อนแล้วกัน โอเครอสักครู่นะครับ อันนี้มาเบิกทางให้ทุกคนได้เห็นกันนะผมว่าเกมรูเล็ตเนี่ยมัน มีหลายค่ายนะไม่มีค่ายแค่ค่าย2ค่ายนะครับผม อันนี้ของค่าย Evoplay นะครับผมมาเบิกทางให้ทุกคนได้ดูนะว่าเป็นยังไงนะครับผมก็ ประมาณนี้นะครับผมอันนี้คือกฎการเล่นก็น่าจะคนส่วนใหญ่ก็น่าจะรู้กันนะครับผมว่าเล่นยังไงนะก็เลือกสีแดงสีดำนะครับผม อันนี้ก็แล้วแต่คนนะหรือจะเลือกเป็นเลขก็ได้นะครับ อ๋อโอเคอ๋อให้น้อยไปเหรออ๋อให้น้อยไปนะผมขั้นต่ำ เมื่อกี้เหมือนขั้นต่ำต้อง310เลยเหรอ โหต้องจ่ายเยอะเหมือนกันนะเนี่ย โอเค310ครับผมมาลองดูกันสักตาก็ได้ครับ อันนี้แค่มาเบิกทางให้ทุกคนได้ดูกันนะยังไม่ได้แบบเล่นจริงจังนะครับผม ประมาณนี้เนาะเอา25แล้วกันโอเค แล้วก็ใส่100ไป โอเคมาลองดูครับผมจัดไปครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะก็ถือว่าเรามาเบิกทางให้คนได้ดูแล้วผมต่อไปจะเป็นวิธีการถอนเงินนะครับผมโอ้โหแพ้ว่ะ โหเสียตังค์เลยโอเคช่างมาแล้วกันต่อไปวิธีการถอนเงินนะผมก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับ ต่อไปก็เป็นวิธีการถอนเงินนะครับผมก็มาที่หน้ากระเป๋าตังค์เหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็เลือกนะครับผมเป็นเลือกค่ายที่เราต้องการจะถอนเงินนะครับผมอันนี้ผมยกตัวอย่างนะผมก็จะถอนเงินค่ายนี้ผม Space Gaming นะครับ โอเคก็กดถอนเงินไปครับผม เห็นไหมครับผมง่ายๆใช่ไหมล่ะทั้งการเติมเงินนะครับผมและการถอนเงินนะง่ายมากเลยนะครับผมกับการเล่นเว็บไซต์ LSM99 นะครับผมใครที่อยากเล่นนะผมก็สามารถกดลิงก์ด้านล่างเพื่อไปสมัครเล่นกันได้นะครับผม และสำหรับวันนี้นะผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะครับผมในคราวหน้า สวัสดีครับ